วิธีการหา undertone นะคะทุกคนนะคะหนึ่งดูสีเส้นเลือด เส้นเลือดก็คือตรงข้อมือตรงนี้นะคะ สองคือเอาผ้ามาเทียบสี แล้วก็สามคือเวลาเราออกแดดอะเวลาเราออกไปตากแดดนานๆอะผิวเราเปลี่ยนเป็นสีแทนหรือว่าผิวเราไหม้นะคะ คนพื้นฐานโทนอุ่นหรือโทนเหลืองเนี่ยก็คือ ข้อมือนะคะ มาดูกัน ถ้าอุ่นนะดูรูปกลางเนาะถ้าอุ่นเส้นเลือดนะคะ จะเป็นสีเขียว นะคะ ถ้าเย็นนะคะ เส้นเลือดเป็นสีน้ำเงินถ้าดูจากรูปของจริงที่เขาซูมให้ดูเนาะ คนที่เป็นม่วงน้ำเงินตรงนี้ก็คือจะเป็นคนผิวโทนเย็นเลยนะ แล้วก็ เขียวก็จะเป็นโทนอุ่นนะคะ เนี่ยก็คือความแตกต่าง นะเราลองกลับไปสังเกตตัวเองดูนะคะ อีกวิธีสังเกตหนึ่งอันนี้คือวิธีสังเกตแรกเนาะก็คือเรื่องของเส้นเลือดนะคะ อีกวิธีสังเกตที่สองก็คือเอาผ้าสีทองหรือเครื่องประดับสีทองนะคะ มาทาบติดบนใบหน้านะคะ กับอีกอันนึงก็คือสีเงิน ผ้าสีเงินหรือ เครื่องประดับสีเงินนะคะ ชิ้นใหญ่ๆหน่อยเนาะ ก็จะได้เห็นชัด ผ้าสีเงินก็คือเอามาทาบเลยนะสีทองมาทาบแล้วหน้าเราสว่างขึ้นไหม หรือหน้าเราหมองลง หรือเอาสีเงินมาทาบแล้วสว่างกว่าไหมหรือหมองกว่านะคะ ก็จะถ้าเกิดทองใส่ทาบสีทองแล้วสว่างแปลว่าเราเป็นคนผิวโทนอุ่น แต่ถ้าทาสีเงินแล้วสว่างแปลว่าเราเป็นคนผิวโทนเย็นนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือ <laughs> นี่พลีชีพมากเลยนะคะ อีกวิธีหนึ่งคือเอาสีชมพูนะคะ ชมพูม่วงเนี่ยจะเป็นโทนเย็นนะคะ ชมพูฟูเชียเงี้ยนะคะ กับ สีส้มเลยนะคะ เอามาใส่มาทาบนะคะ ลองดูจากสายตาของทุกคนเองนะคะว่าจริงๆแล้วกบใส่สีอะไรแล้วหมอง ก็คือกบจะใส่สีส้มแล้วหมอง คือหมองคืออะไรหมองคือมีขอบตาที่ชัดขึ้น แล้วก็มีร่องแก้มที่ชัดขึ้น แล้วก็มีความแบบถ่ายคือหน้าไม่ bright แต่สีชมพูน่าจะ bright กว่านึกออกไหมคะเห็นกันชัดใช่ไหมคะทุกคนลองนะคะลองไปเล่นกันเนาะก็คือเอาถ้าหากว่าเอาทองกับส้มมาทาบแล้วสว่างแปลว่าทุกคนอ่ะอุ่นนะคะ หรือถ้าเอาเงินกับชมพูม่วงเนี่ยมาทาบแล้วมันสว่างกว่าก็คือตัวเองอ่ะเย็นนะคะ